ว่ากันด้วยวงแหวนวิญญาณที่ แปด ถังซานจักรพรรดิแจกฟรี อยากใช้เงื่อนไขอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มา test มารีวิวมาพาลุยกัน หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟเวอร์จีนกับสัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับ โดยเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมีการอัปเดตเวล แปดสิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวอื่นๆนะสำหรับแหวนที่ แปด ที่เราเกริ่นเอาไว้ช่วงต้นนะครับ เดี๋ยวรอให้จานหาได้ก่อนนะ เพราะว่าแหวน แปด เนี่ยคุณจะต้องใช้เงื่อนไขตามนี้ครับ ตัวละคร ห้า ดาวแดงนะครับ ใช้แหวน หนึ่งแสน ปี สอง วงผนึกนะครับ แล้วก็ใช้ อันนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่มันเป็นลูกแก้วอันนี้ครับ ลูกแก้วอันนี้โดยลูกแก้วนี้เนี่ยยังไม่เปิดให้หานะครับ ดังนั้นแหวน แปด ของ เอส พี น่าจะยากสุดนะครับ ส่วน เอส เอส อาร์ อาจารย์มองว่าอาจจะยังไม่ยากเท่าขนาดนั้นนะครับ น่าจะใช้แหวนผนึกแล้วก็โอ้ใช้ลูกแก้วเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าจะมีหนึ่งตัวที่เป็นแหวนที่มันเป็นแจกฟรีของกิจกรรมนั้น นั่นคือถังซานนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ผนึก กดเลย นี่ครับ อุ้ย โคตรเท่ โคตรเท่เลยอะ ระดับแสนปีมีดูดิ อ่าเขาเรียกว่านะจักรพรรดิเงินคาวนะครับ ที่ยืนอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ โดยจะมี skill นะครับ งอกขึ้นมาสอง skill นี่ อุ้ย บวกอะไรวะเนี่ย บวกเป็นแสนเลยเนี่ย อันนี้ อ๋อ โชว์ก็ได้ไม่โชว์ก็ได้นะครับ อ๋อ ถ้าโชว์จะมีรูปดวงตาขึ้นครับ ถ้าโชว์เนี่ยเราอยู่หน้านี้โชว์ไหม เดี๋ยวขอดูสิ ถังซานล่างจักรพรรดินะครับ อ๋อ ไม่โชว์ ไม่โชว์นะครับ อ๋อ โชว์ โชว์ครับ เฮ้ย บ้าเหอะ บ้าไปแล้ว ถังซานพลังเก้าล้าน ถังซานพลังเก้าล้าน เปิดแหวนที่แปดพลังห้าสิบสี่ล้าน โอ้โห แหวนแปด ถามจริง คือมันบ้ามากอะพลังแบบ ขึ้นโคตรเยอะอะบ้าพลังขึ้นอะไรขนาดนี้อะแล้วก็นะครับ ระหว่างที่เราใส่แหวนอันนี้อยู่นะครับ คือมันจะมีแหวนที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือแหวนเนี่ยนะครับเปลี่ยนได้ แต่แหวนงูเปลี่ยนได้ปะอ๋อเปลี่ยนได้ครับ จะมีแหวนที่หนึ่งกับแหวนที่สี่ที่ถูกล็อกให้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เห็นปะ มันจะถูกล็อกนะครับ ไม่ให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้อะแหวนอันนี้เนี่ยระดับ สองแสน ปีเท่านั้นด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าจะผนึกด้านล่างนะครับ ก็คงต้อง ไปปลดล็อก อ๋อ ต้องใช้จิตครับ จิตยิ่งสูง เราจะยิ่งยิ่งสามารถอัพได้สูงนะครับ แต่ว่าของจานไม่ได้เยอะ จานจะไม่อัพขนาดนั้น มันต้องจานจิตขั้นหกครับ จิตขั้นหกนะครับ เลเวลหกอันเนี้ยครับ ไกลอยู่นะ จิตขั้นหกไกลอยู่ ไกลอยู่นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของความสามารถของแหวนกันนะครับ สำหรับ status นะครับ ที่ให้นะ อันนี้น่าจะเป็นเขตแดน เอ้ยไม่ใช่เขตแดนสิ วิวัฒนาการของทักษะวิญญาณที่สี่นะครับ แน่นอนเลยนะครับ อ่ะ ใช่ใช่จริงด้วยนะครับ มังกรเงินครามนะครับ ถังซานสร้างความเสียหาย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมด และทำการมัดศัตรูเป็นเวลาสองรอบ และเพิ่มความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ค่ายกลหนามหญ้าเงินครามที่พัฒนาแล้วที่อาจารย์เอื้อหลงโดนอ่ะ นั่นแหละครับ ท่านี้เลยนะครับ ทักษะวิวัฒนาการ อ่า ค่ายกลหนามหญ้าเงินครามนะครับ อันนี้ โดยเอฟเฟกต์ควบคุมนี้นะครับ จะทำงานแต่ถ้าพลังโจมตีเป้าหมายสูงกว่าผู้ไล่ขอบเขตจะอยู่ได้เพียงแค่หนึ่งรอบเท่านั้น ดังนั้นนะครับ พลังโจมตีถังซาน ถ้าหากพลังโจมตีถังซานเยอะ ดังนั้นแหวน เอ ที เค จะจำเป็น ถ้ายิ่งเยอะเนี่ย เราจะติดสองรอบเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติเราไปตีเสือที่เขาพลังโจมตีเยอะๆเนี่ย มันจะโดนมัดแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทักษะดวงตาแห่ง ดวงตาไอเนี่ย ทักษะมองอะไรนะ ทักษะเพิ่มความสามารถนะครับ อันนี้เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ โห หลักล้านเลยเหรอ หนึ่งล้านนะครับ ไม่ใช่หนึ่งล้านดิ สิบเอ็ดล้านนะครับ เพิ่มพลังป้องกันอีก สิบเอ็ดล้านนะครับ เพิ่มความเร็วอีก เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ นะครับ ก็เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่มอัตราคิความเสียหายคิ แล้วก็ พลังจิตอีก สามร้อย นะครับ เพิ่มตาม status ปกติเลย จะมีโจมตีป้องกันเลือดความเร็วนะครับ คิ คิ rate คิ damage แล้วก็เป็นทางด้านของพลังจิต ขอไปลองใช้หน่อยได้ไหมอะ ชื่ออะไรวะเนี่ย แต่ว่ามันมีอันนี้ครับ หมวดหมู่พิเศษใหม่ขึ้นอ่ะ จะอยากรู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นที่หาหรือเปล่าครับ นี่ จะมีเสี่ยวอู่ร่างนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นบทใหม่ที่ให้เราเนี่ยเข้ามานะครับ พลังแบบ จาก เก้า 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 ล้านขึ้นมา ห้าสิบสี่ ล้าน นี่ นี่เรายังไม่ ไม่ต้องไปพูดถึงการที่เราเนี่ยจะได้ความสามารถนี้กับตัว เอส พี นะ แม่งแบบพลังมันจะโดดไปขนาดไหนอ่ะ นี่ขนาดทุกวันนี้พลังแม่งโดดกันไปหมด แบบโดดกันไม่จะโดดยังไงแล้วนะครับ อ่ะ มา เรามาเดิน quest เนื้อเรื่องโชว์ครับ อาจจะนานนิดนึงนะครับ เพราะมันข้ามไม่ได้ มันไม่ให้เราข้ามครับ โอ้โห ต้อง ต้องคุยทุกถ้อยทุกคำครับ อ่ะ ตามเขาครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่ามาให้ดู อันนี้นะของฟรีนะครับ ของฟรี เชื่อถังซาน ถังซานย่าพลังโดดขนาดนี้ ไม่ใช่บั๊กใช่ไหม ถ้าถังซานหญ้าพลังเยอะขนาด อูอยากเห็นเสืออยากเห็นหกปีอยากเห็นปู่กระบี่ที่ได้รับแหวนแปดเลยอะ ให้เราสู้ไหมอะเดี๋ยวจัดการให้ โอ้โหให้สู้จริงๆด้วยครับ ขอดูหน่อยสิว่าค่ายกลหนามหญ้าเงินครามที่วิวัฒนาการแล้ว ของถังซานที่พลังห้าสิบสี่ล้านเนี่ยเป็นยังไงครับไม่ได้ดิ เพราะว่า เราเล่นในโหมดนี้นะครับ โอ้โห โอ้โหโคตรโคตรกระจอกเลย ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง ลืมชื่อละ อะไรนะกระจกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่ได้เล่นถังซานนานนะครับอันนี้ต้องทำใจ เฮ้ย อ๋อเขาจะคุยด้วยนะครับ วิญญาณยุทธของไอ้ ปู่ควบคุมนี่ ถ้าให้เราใช้ทีมเราเองเนี่ยพริบตาเดียวก็แตกอะไรพวกเนี้ย เฮ้ยเขามีออร่าด้วยว่ะ เขามีออร่าพลังป้องกันจากอะไรไม่รู้อ่ะ จะบอกนะความสามารถแหวนแปดอ่ะ เฮ้ย อายาชิชาเฮ้ยใครดูคลิปนี้เนี่ยแนะนำให้ดูให้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ อย่าข้าม เพราะว่ามันเปี้ยงหนึ่งดอก อ๋อโจมตีมัน อ๋อ ไอ้นี่มันต้านทาน คืออ้าวถ้าอย่างนี้แปลว่ามันบังคับเราแพ้ครับเพราะว่าไอ้นั่นน่ะการซีซี มันบังคับเราแพ้ ตามเนื้อเรื่องโอ้โหเป็นพระเอกแพ้ได้ไงวะ ไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหม พระเอกไม่เคยแพ้อยู่แล้ว เฮ้ยปอเจซีเปิดกายแท้โชว์อ่ะ เดี๋ยวจะเชื่อ หมดไม่ อันนี้อาจจะมีเสียงกิ๊กๆจากเมาส์นะเพราะว่ามันอัดในคอมนะครับเฮ้ย นี่ไง เนี่ยเราเป็นซูเปอร์ไซย่าครับเห็นปะ ทำไมเราขึ้นให้จิ้มไอ้ตัวเนี้ย เราเป็นซูเปอร์ไซย่าครับอุ้ย อุ้ยตีเราด้วย อ๋อตีตัวนอกแรงขึ้นโอ้โหสาดน้ำดอกเดียวสตัน นี่ไงโดนทักษะ นี่โดนเข้าไป มันต้องเป็นความสามารถอะไรสักอย่างแน่ๆอาจารย์ว่า เนี่ยมันมีหลอดด้านล่างขึ้นน่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะเป็นหลอดเกตแปลงร่างอ่ะเราจะแปลงร่างได้แล้วเหรอ <laughs> เราจะแปลงร่างแล้วเหรอเกมจะพัฒนาไปถึงขั้นนั้นแล้วเหรอ โอ้โห ถังซานชนะด้วยตัวเองไม่ได้ต้องเรียกเทพอย่างปอไซซีมาช่วย เสียชื่อเสียชื่อหมด เขาให้อะไรอ่ะ อ๋อให้ที่อัพนะครับลูกแก้วอ่ะสอนเลยนะครับ ไอเทมใหม่ ให้ไอเทม สำหรับ
玲珑
อย่าบอกนะว่า อ๋อ เราต้องอัพจิตขึ้นก่อนครับ แป๊บนึงนะ คือจานจิตมีน้อยมากครับ มันไม่ถึงแน่นอนนะครับ อาจจะใกล้เคียงครับ อาจจะใกล้เคียง ใช้สามอัน อ่า มานาศูนย์ จูจูชิงก็ไม่อยากใช้ อ่า มู่ไป คือสายปีกจานจะไม่ใช้เด็ดขาดครับ ควบคุมกับปีกเนี่ยจำเป็น เอ่อ ช่วยเหลือออสการ์ก็ได้อะ ถึงปะวะ เหมือนจะปิงนะ อันนี้ สักครู่นะ ว่าแล้วว่าไม่พอจริงด้วยครับ ต้องใช้ถังซานสองแล้วก็ใช้หญ้าอีกหกนะครับ ถึงจะขึ้นจิตขั้นหกแล้วก็ เอามาอัพได้นะ เหมือนจะอัพได้อยู่นะครับ เพราะว่าเรา เรามีลูกแก้วเมื่อกี้ไง ลูกแก้วเมื่อกี้ งั้นขอแปลความสามารถให้หน่อยละกันนะครับ ว่าลูกแก้วอันของฟรีอันนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ แหมของไหม้มันเยอะจริงๆไว้เซิร์ฟจีนตอนนี้ คริสตัลนะครับ ที่หายากในโลกวิญญาณสำหรับเติมเต็มพรของเรานะครับ ผลนั้นก็คือสามารถปลุกแหวนที่แปดได้รับคุณสมบัตินะครับ อืม ถึงว่านะครับ นี่ไงอูมามิเลยปะล่ะ แต่ว่าจิตจานไม่พอนะอันนี้ อืม ไม่เป็นไรครับ เอาได้แล้วครับ นี่ เราเปิดใช้จิตของเราได้แล้วนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ ขึ้นเป็นหลอดอย่างนี้ด้วยเหรอ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนรีวิวไอ้นี่โดยเฉพาะเลยครับ เพราะว่า มันขึ้นให้เราอย่างเงี้ย ทักษะวิญญาณที่สี่ครับ วิวัฒนาการค่ายเงินคาม โอ้โห ดอกเดียวแตกเลย แม่งถังซานแม่งกลายเป็นเทพ แม่เจ้า แหวนแปด ลูกแก้ว ฉันต้องการอัพเสือ โอ้โห อย่างนี้ บอกเลย ใครๆก็อยากอัพ แต่ว่าจิตจันไม่พอครับ ไม่พอ ต้องรอ ต้องรอเปิดตู้หน้าหน้า ตู้ข้างหน้า หมายถึงว่าตู้ในอนาคตนะครับ นี่ให้อันเดียวจริงด้วยนะครับ คือวิธีการหาจิตเนี่ย มันมีได้หลายรูปแบบนะ
一路向前。
มันสามารถหาได้จากทางด้านของ การเปิด เราต้องมาฟาร์มเอาธงครับ นี่ ตอนนี้สมมติอาจารย์มีธงแล้วใช่ไหมไปเปิด อาจารย์ต้องได้สายควบคุมอีกสองตัว ถ้าสมมติจะทำนะ
今天。
แล้วก็ต้องเปิดได้ถังซานด้วยนะครับ นี่ เนี่ยครับ เรามีโอกาสได้จิต ทุกอันเลยนะครับ แต่ถังซานออกง่ายนะเมื่อก่อนอะอ่ะ สี่ครั้งละกัน ออเดิร์ฟ สมมติถ้าออกก็ถือว่าดวงดี แต่ว่าไม่น่านะ ถ้า ถ้าต้องการทำสายควบคุมจริงๆ ให้เปิดธงแดงที่เป็นสายควบคุมนะครับ ปูพิษมา ถือว่าดีนะเมื่อกี้ อ่า หมดพอดี นี่ครับ ต้องรอธงแดงเปิดครับเนี่ย เวลาเปิดธงแดงเนี่ย เขาจะมีสายของเขาเองเลย นะครับ มันจะเป็นสายของมันเองเลยอ่ะ มันจะมีพวก อย่างเช่นสายควบคุมตัวใหม่มา เช่นปีปีตรง เอส พี อย่างเงี้ย คุณจะเจอแค่สายควบคุมเลย เปิดจิตยังไงก็เจอถังซานอ่ะ เจอถังซาน เจอปู่พิษอะไรพวกนี้ มีแต่สายควบคุมครับ อันนั้นจะเปิดง่ายกว่า ส่วนธงฟ้าเนี่ย มัน มันต้องใช้เยอะในการเอาแบบ เอาการันตีนะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะ
玲珑
เห็นภาพแหวนแปดกันเยอะขึ้นนะ โอ้โห เพื่อเป็นการเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นอีกสักทีละกันครับมา โหมันมันใช้ออร่าเก่งอยู่คนเดียวเลยครับเฮ้ยแต่ว่าทักษะอื่นมันใช้ไม่ได้เลยเหรอ ถ้าทักษะอื่นใช้ไม่ได้เลยนี่ก็ ไม่ใช่ผลดีกับเรามากมายนะครับ
礼仪的基础是尊重。
ถ้าทักษะอื่นใช้ไม่ได้เลยอ่ะ เอ้า เกรดเราไม่พอนะครับ ปูกระบี่ปิดเกมซะอีก จะอยากรู้ว่ามันจะแรงแค่ไหนไง อยากรู้มันจะแรงแค่ไหนนะครับก็เอาออสการ์มาใส่แทนละกัน เกรดก็จะพอในการใช้ ใส่มั่วๆไปแล้วกันครับยังไงก็น่าจะได้อยู่แล้วพลังจานขึ้นมาเป็นร้อยล้านเลย ตอนแรกพลังจานมันไม่ถึงพลังจานมันประมาณเก้าสิบกว่าๆถ้าแบบใส่ทีมเต็มนะอันนี้ยังไม่ใส่ตัวเสือเลยนะขึ้นมาร้อยล้าน ทักษะวิวัฒนาการเขตแดนชึบล็อกเห็นปะล็อกเขาสอง turn ด้วยนะครับแต่เรามีแต่เรากดทักษะอื่นไม่ได้เลยเหรอไม่จริงครับ จริงเรากดทักษะอื่นไม่ได้เลยแต่ว่าความสามารถทักษะที่สามก็ทำงานนะความสามารถทักษะที่สามทำงานนะครับหรือว่าเราต้องเปลี่ยนทักษะที่หนึ่งออกวะเอออ่ะอันนี้ก็ไหนๆก็เป็นคลิปยาวไปเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องไม่ตัดอะไรทั้งนั้นอ่ะจะได้เห็นภาพคือมันแหวนที่สามมันจะเป็นแหวนล็อกอ่ะเนี่ยหนึ่งกับสี่มันล็อกอะครับถ้าสมมติเราใส่แมงมุมอ่ะมันก็ล็อกอยู่ดีครับอ๋อใช้ได้แค่ passive ติดตัวครับกับทักษะที่สี่ทักษะที่สี่สมมุติถ้าเราเปลี่ยนเป็นงูอ่ะมันก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมอ๋ออืมอืมอืมเห็นภาพไหมแต่ว่า status อันเนี้ยบวกบ้ามากนะบวกบ้าจัดๆนะครับอ่ะ
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับแหวนวิญญาณที่แปดของถังซานที่เขาแจกฟรีอันนี้แจกฟรีนะครับโอ้พลังดีมาเป็นห้าสิบแปดล้านอ่ะมันแจกฟรีให้เรานะครับก็ถือว่าเป็นทักษะที่ดีแต่ หนึ่งถึงสี่ กดไม่ได้นี่แหละประเด็นของชีวิตเลยครับทักษะมีให้แค่สองทักษะอาจจะต้องรออัพอัพแหวนขึ้นให้สูงกว่านี้นะครับ damage ถังซานตัวเดียวเนี่ยอยู่ที่สิบสี่ล้านนะครับพลังโจมตีสิบสี่ล้านเกาะสิบสามล้าน สูงกระปูกระบี่สองเท่าสามเท่าอ่ะ มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราอัพจิตให้สูงขึ้นแล้วก็อัพมันคงจะดีขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้ของมันยังไม่พอนะครับ อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่มันเปิดสายมันยังไม่เปิดด้วยนะ เดี๋ยวต้องรออีกทีหนึ่งนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้ทุกคนได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้มีคำถามข้องใจอะไรยังไง คอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิปนะ เจอกันใหม่ครับ บุยบุย